ค่ะอยู่กับเรานะคะเชอร์เบดฟันนี่นะคะวันนี้อเาเลกับเชอร์เบดมาทำอะไรกันคะลูกโอ้ไม่ก็เปิดคลิปได้ดีมากเออแล้วก็ยยังไม่ได้น้ำหรอคะจริงเหรอคะอเมเล็ดลื่นนะคะช่องตรงนี้ตากันไม่ได้ลื่นนะอเมเล็ดแก้ตัวเก่งมากเลยอ่ะลูกเจ็บไหม เจเ็บปะอ่ะกระโดดออนี่นะคะนี่นะคะบรรยากาศที่เรามานะคะบรรยากาศดีมากมีแต่ภูเขาแล้วก็แม่น้ำนะคะนี่คือแม่น้ำในสระน้ำนะคะโ <c oughs> oh อ้มากอพ่อยไปเล่นกับลูกไมคะ่ะ <c oughs> ยังไงดีอะพ่อมโยนน้องชบิโอเคไหม เรียกเรียกเรียกมาดีกว่าชเบดชเบดมานีเร็วมาดูอะไรนี่เร็วชเบดมานี่เร็วเดินมาเร็วลูกเร็วลูกอมเนตรเรียกน้องมาเร็วเร็วไม่ทำไรอยู่ลูกชเบดมาเร็วไปหาพ่อเอ็มเลยพ่อเอ็มมีอะไรจะคุยด้วยเร็วมาแป๊บเดียวเร็วเร็๋ยวลูกอย่าวิ่งนะเดี๋ยวลื่นค่ะ ไม่มีอะไรจะคุยด้วยโอเคอ่ะจี้ะู่วันตปปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือหนึ่งสองหองต้อหนึ่งสองต้ออุ้ยมนด เอาเลยไปช่วยพ่อเอ็มเร็วชาเป้ช่วยพ่อเอ็มหน่อยแล้วพ่อเอ็มพ่อเอ็มปล่อยออมเล็สเลยไอ้ยลูออมเลสจะตกกัจริงนั่นแหละอ้าวอมเล็สเป็นอะไรล้องให้เฉยเลยลงมช่วยพ่อเป็นอะไรลูกเป็นอะไรเสียใจหรือเปล่าพ่อเอ็มเมื่อกี้ให้ลงมาช่วย เขาเสียใจหรือเปล่าว่าไอ้นี้หายไปเขาชมถามถามจริงอุ้ยอมเนตรไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวให้ลงให้โยนห่วงยางด้นหลังนะครับเวลาจะช่วยใครโยนแค่ห่วงยางพอนะครับไม่ต้องโดดลงมาด้วยแบบนี้นะเอออมเนตรด่าห่วงพ่อเอ็มเหรอพ่อเอ็มว่ายน้ำเป็นไหมสรุปน้ำเป็นเด็กให้พ่อเอ็มตีลังกาให้ดูนะ อ่ะทีทุกคนว้าวหุยน้ำกระจายเลยนะคะสำหรับ80ดสโลนี่นะคะกระโดดไปได้ยังไงครับพ่อเอม <S <S อ่ะออมเล็ดอ่ะอมเล็ดไปเอาห่วงยางมาได้ไงอะ่ะลูกกระโดดเหรอกระโดดไปเอามาเหรอลูกโดดขวาเลยเออออมเล็ดไม่ลองแบบว่าลองว่ายน้ำดูอะ่ะลูกฮะไม่รู้เ,อเ,อเดี๋ยวเดี๋ยวออมเล็ดเขาจะลองว่ายน้ำดูพ่อเอมอ่ะจะให้ดูเชลเบตดีกว่า เอ้ยอุ้ยอุ้ยดำน้ำได้ด้วยอ่ะเอ็มเอาให้น้องเพื่อนลงไปน้ำตรงนี้ได้เลยนะถามจริงบ้าดูลองดูเพื่อนดูนะทำได้เหรอพ่อยังจะเหยียบลูกเหรอลองสั่งอุ้ยเอ็มเอาเขาขึ้นมาเองเขาเอ้าอุ้ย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 ทำไมเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเจ็บหูไหมลูก เจมผมวันที่เรียกอะไรพูดไหมไม่ไหวแล้วใช่ไหมไหวไหมเนี่ยยังทำได้เลยโอ้ยไหวหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยไอแล้วกินน้ำเข้าไปแล้วอุ้ยอุ้ยพ่อเอ็มเอออ่าดื่มน้ำเข้าไปเลยไหวไหมเนี่ยใช่เป็ดไหวไหมพักก่อนไหมลูกพักเลยพักเลยปักขึ้นทำไมหนูเป็นน้ำม้วนเป็ไทำได้เลยอ่ะปลาหรือปลาไม่ให้ดำน้ำเปล่าเออไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นป่ะไฟตรงนู้นป่ะไม่รู้แถวนี้มันเป็นภูเขาอ่ะ ใช่เป็นภูเขานะเยอะมากเลยแม่อู๋ต้องระวังนะแต่แม่เมื่อกี้แม่อู๋เห็นตัวอะไรไม่รู้ดำๆอ่ะใช่เหรอเหมือนด้วงหรือเปล่าพะเอมใช่เหรอไปดูไหมไปดูไหมเฮ้ทุกคนไปดูนี่มีไ่างเหมือนด้วงเลยอ่ะอมเล็ตไปดูทีมีว่ามีตัวอะไรอ่ะใช่ด้วงไหมอ่ะแม่อูไม่แน่ใจนะไปดูบนดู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 จริงดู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 ด มันตายหรือเปล่าวะเอ็มดูอุ๊ยอันนี้อันนี้เป็นตัวผู้ด้วยนะแม่เอวดูใกล้ดิขาขาขามันยังแม่เอวดูใกล้ดิขามันใหญ่นี่ได้อยู่เลยนะพ่อเอ็ม่อขามันขยับเลยพ่อเอ็มระวังมันเป็นตัวผู้ด้วยนะเนี่ยมันมีเขาเนี่ยอุ้ยดูดูดูเขาดิมันเป็นตัวผู้อุ้ยบ้านไทยมีบ้างด้วงอ่ะนันเป็นตัวผู้ต่างจังหวัดมีอยู่แล้วนะพ่อเอ็มอันนี้ตัวเล็กมาเนี่ยเวลามันหงายอ่ะมันจะไม่สามารถมันไม่กัดหรอพ่อเอ็มไม่กัดเวลาพอมันหงายเสร็จมันจะไม่สามารถพลิกเองได้นั่ มันชอบชนกระจกเนี่ยแล้วมันก็จะหายแล<อ>้องายเสร็จอ่ะพ้องหายเสร็จมันก็จะตายอุ้ยคมเล็กไปไหนอะอุ้ยแม่ก็ตกใจคอมเล็เป็นไ,นร,ลนไรลูกเอามเลยมาดูดิมาเร็วไม่ได้แกล้งมาดูเร็วมีแผนอะไรมาน,นี่เร็วม,ม,มาเอามันไปปล่อยดีกว่าเ<ม>พราะว่าตอนนี้นะเพราะเนี่ยนะพ,พ,พอมันชนกระจกเสร็จแล้วมันจะหงายท้องพอมันหงายท้องเสร็จอ่ะมันจะพลิกกลับเองไม่ได้ อะแมันก็จะตายเพราะว่ามันจะมีมดมากินมันอ๋อเหรอถ้าเราเจอเราต้องช่วยมันเราให้ออมเด็ตจับมั้งไหมพ่อเอ็มตอนนี้มันตกใจแล้วมันฉี่ใส่พ่อเอ็มเห็นยังไงยังไงดูเลยเปื้อนๆนะมันฉี่แต่ด้วยว้าวฉี่ใส่พ่อเอ็มเต็มเลยอ่ะออมเด็ตมาดูดิมันไม้ออมเด็ตมาดูก่อนรู้ไหมมันชอบกินอะไรชอบกินอะไรชอบกินอ้อยเวลาเลี้ยงก็ต้องให้อ้อยมันมีด้วยมีอ้อยด้วยเหรอพ่อเอ็มแถวเนี้ยมันชอบกินอ้อยเดี๋ยวเราชอบกินพวกเปลือกไม้ออมเด็ตมาลองจับไหมลูกอ๋อพ่อจะปล่อยมันแล้วนะนีี่่่่นนนะะะพอออออเเเเเมม้าาาาางงงห็็ดกจปลลยยยต ันจะไปไหม่ะพ่อเอ็มเอาจริงเอามันไปได้ไมันจะชอบอยู่ตามกิ่งไม้นี่แหละตอนเด็กแม่อุชอบเอามันไปกัดกันนะใช่มันชนกันมันมากใครเคยเล่นบ้างระวังใครเคยเล่นบ้างบอกแม่อุหน่อยนะครับเกาะเกาะได้ไหมเนี่ยไม้มันก็ไม่ค่อยอันนี้ไม้มันไม่ค่อยมันจะชอบอยู่ตรงนี้หรอพ่อเอ็มเอาแบบว่าต้นเห็นไหมเห็นไหมหลุดเลยเห็นไหมเอาไว้ตรงหญ้าดีกว่าไหมไว้ตรงไหนได้บ้างอะ ไโยนเลยไหมโยนเป็นสัตว์ที่บินนนไได้ะโยปเลยได้ไหมเราลองวางไว้อย่างนี้ไหมให้มันไปเองเนาะใช่เดี๋ยวถ้าเราโยนไปเดี๋ยวมันพลิกอีกให้มันเดินหนึ่งมันเดินอยู่นะมันเดินอยู่นะมันบินได้เออเห็นไหมบ้านเพื่อนๆมีไหมคะแบบนี้เาเรียกว่าด้วงหรือแมงกวางบางที่ก็เรียกกวางดูดูนะมันยังไม่ตายนะถ้ามันหงายท้องนี้มันมีสิทธิ์ตายได้มใช่มันมีสิทธิ์ตายได้เพราะมันพลิกเองไม่ได้เป็นอะไรลูก ออมเลอย่ากแกล้งน้องดิลูกในบ้านหงายหน้าเนี่ยมันขามันไม่ค่อยแข็งแรงดูดัเดินในขามันไม่ค่อยแข็งแรงแสดงว่ามันเจ็บแน่เลยดูดิขามันอ่ะเออมันมันหงายหน้านไม่ไหวนะมันเดินไม่ไหวไม่จะช่วยมันยังไงอ่าถ้าล้อกันแล้วนะเป็นอะไรลูกออมเล็ตแกล้งน้องอีกแล้วนะออมเล็ตทำอะไรน้องน้องเขาทำได้ออมเล็ตไม่ต้องช่วย เขอาอเ,เก่งแล้วตอนนี้ดูอำเด็ดนะแกล้งน้องนะดูนะเพื่อนๆดูนะเฉเบตเป็นหมาเหรอไม่ใช่หมาหมาอ๋อหมาหมาอ,อมาย่ากรีดเฉเบตแม่อุ้ยหยิบไม้เฉยนี่เด็กดื้อน,นะอุ้ยลื่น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 โอ้ดีกันดีกันนะอึ๊บนะดีกัน มาดีกันเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นลูกค่อยๆเดินกระโดดไปเลยแอมเลยเป็นคนดีช่วยน้องด้วยพ่อเอมดูดีเออเลาเอาเล็อ่ะเอาเลยลงว่ายน้ำไปหาพ่อเอมเร็วไป่ายน้ำไปนานเลยจริงเหรอไปว่ายน้ำไปหาพ่อเอมได้ไหมเรนแม่อุจะปิดคลิปแล้วค่ะได้อยู่เขาว่ายได้อยู่ใกล้ๆอ่ะ โอเคนะคะสาหรับคลิปกําเน็ดเชเบตว่ายน้ำนะคะแล้วก็มาปล่อยด้วงน้อยนะคะให้ไปอยู่ในในในหญ้านะคะในธรรมชาติของเขานะคะแม่อุก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเชเบตฟันนี่นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน